วันนี้ทีมช่างเราก็มาถึงที่ศูนย์เกียร์นะคะ วันนี้มีติดตั้งนะคะชุดไฟท้าย
เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการอัปเกรดนะคะ เจ้าไฟท้ายนะคะ Kia Carnival นะคะ รุ่น EX นะคะ ซึ่งไฟเลี้ยวนะคะ หลักๆเลยก็คือไฟเลี้ยวเดิมอยู่ด้านล่างนะคะก่อนดูไฟนะคะ พาชมนิดนึงนะคะสำหรับงานที่ DK นะคะ อันนี้ตอนไม่เปิดไฟนะคะ พี่ๆดูเอาเนี่ย คือเนียนมากนะคะ มองไม่รู้เลยว่าอัปเกรดไฟนะคะ น่ะ เหมือนโคมไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เดิมๆนะคะมาเริ่มต้นฟังก์ชันแรกนะคะ ก็คือตัวไฟเบรกนะคะเหยียบเบรกค่ะ นี่นะคะ พอเวลาเหยียบเบรกนะคะ พี่ๆสังเกตถ้าเป็นเดิมนะคะ จะอยู่ซ้ายขวาชิ้นกลางจะไม่มีให้นะคะ นอกจากอัปเกรดไฟที่ DK เท่านั้นนะคะ ไปต่อฟังก์ชันที่2นะคะ ก็คือตัวไฟเลี้ยวนะคะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ นี่นะคะ ไฟเลี้ยวเดิมๆนะคะ ย้ำแล้วนะคะว่าอยู่ด้านล่าง หลังจากที่อัปเกรดไฟที่ DK มีไฟเลี้ยวให้ชิ้นบนนะคะ งานที่ DK เรานะคะ แบบสีเหลืองชัดเจนนะคะ เวลาเปิดนะคะ ให้ดูเลยนะคะ มาอีกหนึ่งข้าง นี่นะคะ ให้ดูเลยนะคะ สีเหลืองชัดเจน เวลาเปิดติดและดับพร้อมกันไม่มี delay นะคะพี่ๆปิดเลี้ยวจ้า ไปฟังก์ชันโหมดกลางคืนกันบ้างดีกว่านะคะเปิดไฟหรี่ นี่นะคะ พอเปิดไฟหรี่ปุ๊บคือสว่างเลยนะคะ เป็น welcome light ให้นะคะ คือวิ่งเช็คสถานะซ้ายขวาให้ดูแบบ ดูใหม่นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานนะคะพี่ๆใช้งานแบบเดิม แต่เน้นย้ำว่าสว่างเพิ่มขึ้นนะคะ ในเรื่องของไฟหรี่ไฟเบรกและไฟเลี้ยว เน้นย้ำว่าไฟเลี้ยวนะคะ เป็นสีเหลืองชัดเจน เวลาเปิดนะคะ ติดและดับพร้อมกันไม่มีวิ่งมั่วนะคะ และสู้แดดด้วยนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ใช้น้อง Kia Carnival อยู่นะคะ อยากอัปเกรดไฟให้ดูสว่างขึ้นเน้นใช้งานนะคะ ติดต่อหาป๋าเดียเขานะคะ ที่เบอร์ 0844574574 นะคะ ย้ำนะคะว่าต้องเบอร์ป๋าเดียเบอร์เดียวเท่านั้น และผลงาน DK ต้องออกจาก DK เท่านั้น โอเคสำหรับที่ศูนย์รัชดานะคะ ก็พร้อมส่งมอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ